มีตั๋วจำนำแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับผม นี่ตั๋วจำนำแบบนี้นะครับผม สามารถขายได้นะครับผม วันนี้ก็มาอีกหนึ่งเคสนะครับผมมาไถ่ถอน ตั๋วจำนำให้กับลูกค้านะครับ ที่โรงรับจำนำตอนนี้ก็รอลูกค้ามาอยู่นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำธุรกรรมด้านในนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ครับลูกค้าจะได้เงินกลับไปกี่บาท เรียบร้อยครับผมนี่ไถ่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไถ่ออกมาให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกค้านะครับก็ได้รับส่วนต่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะขายตั๋วจำนำแบบนี้ อยากจะได้ส่วนต่างไปแบบนี้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมประเมินราคาให้ฟรีนะครับส่วนใครที่ไม่มีเงินที่จะไปไถ่ออกแล้วนะครับจำนำไว้เยอะแต่หาเงินไม่ทัน ไม่อยากให้หลุดจำนำนะครับ อยากจะได้ส่วนต่าง ทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมประเมินราคาให้ฟรีนะครับผมแล้วเจอกันเคสถัดไปครับ สวัสดีครับ